นะจ๊ะ
ส
สวัสดีจ้า
วั
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สดี
ค่ะ
โชค
ครับ
คุณ
สวยๆ
สวัสดีครับคุณครูครับครับ
ครูกาครับ
ครูก้าครับ
ครูกาครับ คุณครูกะ
สวัสดีค่ะ
รอบนี้ผมยังเขียนนิทานยังไม่ค่อยแม่นนะครับ
เริ่ม ไม่เป็นไรครับพยายามฝึกพยายามฝึกครับอ่ะ
ใช่พยายามฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้เอง
ใช่เราฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งนะคะไม่ใช่ว่าเราเขียนครั้งหนึ่งแล้วเราไม่ได้แล้วเราท้อถอยอย่างนั้นนะเราจะไม่เก่งแต่ถ้าสมมติว่า
โอ้ยทำไมปวดฉี่ครับ ทำไมปวด
ใช่
วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ทำใหม่ทำใหม่เราก็จะได้
ใช่เราก็ต้องฝึกอย่าท้อแท้
ใช่อย่าท้อแท้นะคะท้อได้แต่อย่าถอยนี่ต้องจำไว้แบบนี้ท้อได้แต่อย่าถอยสู้สู้สู้
หนูไม่เคยท้อ
เราทำได้ ท่องไว้เราทำได้เราทำได้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เหมือนโฆษณาเลยใช่ไหม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้มา ต่อ พร้อมยัง
เป็นตะสอง
วันนี้
ตะสอง
วันนี้อินเทอร์เน็ตคุณครูไม่น่าจะมีปัญหามั้ง <laughs> ไม่มี
ครู4 โมงหนูก็ต้องเลิกแล้วนะคะ
เพราะวันนี้ใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้าน ทำไมอ่ะ
เพราะว่า4 โมงเดี๋ยวหนูก็พ่อหนูก็ต้องกลับมาแล้วหนูกินข้าว5 โมงถ้า late ถึง5 โมงหนูอดกินข้าวเลยค่ะเนี่ย
ไม่ late สิไม่ late ก็เลิกแค่ 4:30วันนี้มา
ใช่ไม่ late แน่นอน
โอเคโครงสร้างของประโยควันนี้เราเอ้ยผิดเรื่องไม่ใช่ค่ะขออภัย
ครูผิดอันค่ะวันนี้เสริมทักษะ
อันนี้ชั่วโมงต่อไปขออภัยค่ะขออภัยนะเอาใหม่ครูเปิด
คุณครูสร้างมาสองสไลด์
PowerPoint ไว้สอง ครูเปิด PowerPoint ไว้สองอันแล้วคุณครูก็เปิดผิดอันขอโทษมาพร้อมแล้ว
ครูค่ะ อันนี้อัน โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ปึ๊บ ทีนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนเรื่องจากคำอีกแล้วนะคะเรายังอยู่ที่การเขียนเรื่องจากคำนะดังนั้นวันนี้ครูกัสจะสอนแบบแป๊บเดียวแต่จะเอาเวลาไปให้เด็กๆฝึกในการเขียนเรื่องนั่นเองนะคะใครที่เดินไปเดินมาอยู่กรุณานั่งที่หน้าจอนิดนึงจ้า
คำที่
นะจ๊ะ
ผมเพิ่งจะไปฉี่ครับ
เข้าใจจ้ะแต่ว่าคนที่ไม่ได้ไปฉี่ลูกแล้วเดินไปเดินมานั่งอยู่กับหน้าจอนิดนึงนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือสามารถอ่านออกเสียงคำได้นะคะอ่านเพื่ออะไรล่ะอ่านเพื่อที่เราจะได้เข้าใจความหมายพอเราเข้าใจความหมายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะสามารถไปเขียนเรื่องจากคำนั้นได้นะคะแล้วก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยความเรียบร้อยด้วยเท่าที่ครูกาดูงานมาตอนนี้ส่วนใหญ่เลยนะใช้คำว่าส่วนใหญ่ก่อนยังไม่ทุกคนส่วนใหญ่เขียนงานมาได้โอเคมากเขียนเต็มบรรทัดเขียนบรรทัดครบนะคะแล้วก็แต่งเรื่องมาได้ดีมากแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะคะไม่กี่คนที่แต่งเรื่องมาดีแล้วแหละแต่ว่ายังเขียนตัวหนังสือไม่เต็มบรรทัดบ้างแล้วก็ไม่ยอมเว้นบรรทัดบ้างนะคะซึ่งคุณครูอยากให้เด็กในส่วนเนี้ยเด็กส่วนเนี้ยที่อยู่ไม่กี่คนเนี่ยพยายามปรับนะคะให้เขียนให้เต็มบรรทัดเพราะว่าคำสั่งเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าตัวเต็มบรรทัดนะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่ ความหมายของการเขียนเรื่องจากคำนะคะ ที่ครูกัฟบอกไปแล้ว2ครั้งที่แล้วก็คือการนำคำที่เขากำหนดเนี่ยมาแต่งเป็นประโยคก่อน แล้วก็ค่อยเอาประโยคนั้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราว ให้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งเด็กๆก็ได้ฝึกมา2ครั้งแล้วใช่ไหมเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเรื่องนะคะ ที่ครูกัฟเอามาให้ดูวันนี้ วันนี้มีคำที่กำหนดให้คือหอยปลาปูนะคะ ทะเลเรือชาวประมงแล้วก็เกาะนั่นเอง ซึ่งเรื่องที่เขาแต่งมาก็ชื่อเรื่องว่าวันหยุดสุดหรรษานะวันหยุดนี้ครอบครัวพาฉันไปเที่ยวทะเลมาแล้วคำว่าทะเล เมื่อขอโทษนะคะแป๊บนึงนะ มันบังตรงนี้คุณครูเมื่อพวกเราไปถึงพวกเราไปนั่งเรือชมเกาะเรือกับเกาะมาแล้วนะที่สวยงามและได้ดำน้ำดูหอยปูปลามาแล้วหอยปูปลาอย่างสนุกสนานเมื่อพวกเราขึ้นฝั่งก็ได้รับประทานอาหารฝีมือของชาวประมงที่นี้ด้วยอร่อยมากเมื่ออิ่มแล้ว พวกเราก็ไปเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขเขาก็ใช้คำมาครบเลยเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นทะเล เรือ เกาะใช่ไหมลูกปลาหอยปูชาวประมงมาครบเลยเห็นไหมแล้วก็ครบ5บรรทัดด้วย1 2 3 4 5เห็นไหมคะนะมีชื่อเรื่องเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันอ่ะต่อไปดูตัวอย่างเรื่อง ที่2อันนี้จะยาวหน่อยนะอ่ะ ชื่อขอโทษค่ะคำที่เขาให้มามีอากาศแจ่มใส มีมะเขือเทศมีผักสวนครัวมีสารเคมีแล้วก็มีประหยัดนั่นเองนะชื่อเรื่องเขาให้ว่าผักสวนครัวรั้วกินได้ว่ายังไงจ๊ะ
ครูกะค่ะ คุณครูกะค่ะหนูลืมสมุดเล่มสีฟ้าหลักภาษาค่ะอยู่อีกบ้านหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวหนูไปทำย้อนหลังก็ได้นะคะ ได้ไหมแต่วันนี้ในเล่มนั้นจะทำงานทั้งหมด3หน้าเนาะเดี๋ยวหนูไปดูวิดีโอย้อนหลังแล้วก็ทำไปพร้อมวิดีโออีกรอบนะคะแต่ตอนนี้เรียนไปพร้อมคุณครูก่อนแต่ชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ทำเล่มนั้นชั่วโมงนี้จะทำเล่มสีขาวนะคะ
ค่ะ
เรื่องของตัวอย่างที่2คือผักสวนครัวรั้วกินได้เขาก็มาแต่งเรื่องแบบนี้ว่าวันนี้อากาศแจ่มใสครอบครัวของโต้งและต่ายช่วยกันทำผักสวนครัวอยู่ในสวนหลังบ้านคุณพ่อพรวนดินโต้งและต่ายรดน้ำส่วนคุณแม่กำลังเด็ดมะเขือเทศเพื่อนำไปประกอบอาหารทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่พ่อบอกว่าถ้าเราปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองจะทำให้ปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆและยังช่วยประหยัดเงินอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการใช้พื้นที่ที่มีให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยการปลูกผักชนิดต่างๆตามริมรั้ว การปลูกผักสวนครัวจึงมีประโยชน์หลายอย่างทั้งรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และประหยัดเงินได้ด้วยนี่เขาก็แต่งยาวขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ใช้คำมาครบนั่นเองดังนั้นหลักๆหัวใจหลักของการแต่งเรื่องจากคำต้องเอาคำมาให้ครบเขามีคำว่าอะไรที่กำหนดมาเราต้องอยู่ในเรื่องเราให้ครบโอเคไหมแล้วก็แต่งเรื่องราวให้มันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาสู่งานของเราแล้วนะครูกั๊บบอกแล้วว่า ครูกั๊บมาทวนความรู้ให้แป๊บเดียวที่เหลือจะเป็นเวลาในการทำงานของเราแล้วนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้า34เลยหน้า34เลย อ่ะเปิดยัง เปิดหน้า34หรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะทีนี้มาอ่านคำตามคุณครูก่อนนะรอบนี้มันมีคำน้อยคุณครูขอให้เด็กๆเปิดไมค์อ่านพร้อมกับอ่านตามคุณครูแต่ว่าเปิดไมค์อ่านออกเสียงออกไมค์มาเลยนะคะนะ แป๊บนึงนะลูก อ่ะ เดี๋ยวขึ้นหน้าใหญ่ให้ดีกว่าเด็กจะได้มองเห็นอ่ะมาค่ะอ่านตามนะ
คำมันก็เท่าเดิมไม่ใช่เหรอ
ก็คำเท่าเดิมเลยลูกคำมี5คำเท่าเดิมเลย ครับผมอ่านคำตามครูกั๊บก่อน
ไม่มี ให้เฉลยด้วย
ไม่มีเฉลยสิเขียนเรื่องจากคำจะเฉลยได้ยังไงล่ะไม่เฉลยต้องเขียนเองสิลูก นะคะเขียนเรื่องจากคำเฉลยไม่ได้นะคะ มาอ่านตามนะ1 2 3แจ่มใส
แจ่มใส
แจ่มใส
ดอกบานชื่น
ดอกบาน
ชื่น
ทำลาย
ทำลาย
รดน้ำ
รดน้ำ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
โอเคเก่งมากอ่ะทีนี้แต่งเรื่องได้หรือเปล่า ให้เวลา ได้ไหม
หรือข้อ
เวลาไปคะคุณครู
กันเถอะได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ครูคะ
ขอทีละคนใจเย็นใจเย็นขอเสียงผู้หญิงอะไรนะคะถามว่าอะไรนะคะ
หนูค่ะไอ ปุ๋ยคอกแปลว่าอะไรหรอคะ
ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใส่ต้นไม้นะคะ
ครูคะ
แต่เรื่อง
คุณครูคะหนูค่ะข้าวหอมค่ะดอกบานชื่นคืออะไรเหรอ
ดอกบานชื่นคือดอกไม้ชนิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาภาพเอามาให้ดูระหว่างที่หนูกำลังเขียนเรื่องกันอยู่โอเคไหม เมื่อกี้วาวาจะถามใช่ไหมขอเสียงวาวาก่อนค่ะที่เหลือปิดไมค์ก่อนค่ะเริ่มคิดเรื่องก่อนเลย
หนู ขอแต่งเรื่องว่าไปสวนคุณลุงกันเถอะได้ไหมคะ
ได้ค่ะชื่อเรื่องใช่ไหมคะได้ค่ะ ค่ะเขียนได้เลยลูก
คุณครูหนูขอแต่งเรื่องว่าฉันปลูกดอกบานชื่นได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ฉันรักสวน
ปิดไมค์ปิดไมค์ลูกตอนนี้บ่ายสอง 14:47 น.คุณครูให้เวลาถึง 14:20 น.เลยก็มีเวลาตั้งสักครู่นะคะ13 บวก 20เป็น33 นาที33 นาทีเลย
ผมคิดว่า เรื่องนี้น่าจะ
ครับ
พอปิดไมค์ก่อนค่ะขอเสียงซิดนีย์หรือเปล่าคุณครูก้าครับ
ใช่ครับ
ครับว่าอย่างไรครับ
คำว่าทำลายมันคือทำลายหรือทำลายงานหรือคืออะไร
ทำลาย
ใช่ครับ
ก็คือทำให้มันพังทำให้มันเสียไปอะลูก
อ๋อแล้วก็คำว่าแจ่มใสมันเป็นชื่อดอกไม้หรือเป็นอะไร
ครับ ไม่ใช่ครับแจ่มใสเป็นลักษณะเป็นอาการของความสดชื่นรู้สึกเบิกบานรู้สึกแจ่มใสอย่างเงี้ยลูก เหมือนเราแบบได้ไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกพอเราไปสูดอากาศ ตาม ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสดชื่นแจ่มใสมันเบิกบานทำให้ตัวเราแบบรู้สึกมีแรงในการที่จะทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อากาศมีตัวอะไรบ้างเหรอคะ
อากาศเพิ่งเรียนไปกับคุณครูอันใช่ไหมเมื่อช่วงก่อนเที่ยงใช่ไหมออาอา
ออ่าง
กอาสสศาลากอาสกาศ
เขียนได้ไหม
เอาเขียนเลย
ครูการครับ
ครับ
ให้เขียนกี่ช่องเหรอครับ
เหมือนเดิมครับ5บรรทัดเหมือนเดิมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ห้าบรรทัดไม่ใช่หกบรรทัดเหมือนอันนั้น
เขียนถ้าสมมติว่าหนู5บรรทัดแล้วหนูยังไม่จบหนูสามารถต่อบรรทัดที่6ได้ครับ
ใช่ค่ะหนูเลย
อ๋อ
หกแล้วเมื่อวาน
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ผมคิดว่า
เขียนเว้นบรรทัดนะครับ เขียนเว้นบรรทัดนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะง่ายนะคะเพราะมันเป็นชื่อของพืชแบบนี้
ครับ พอรีบเขียนครับถ้าง่ายพอต้องเขียนให้เสร็จให้ทันนะครับ ครั้งนี้อยากเรียกคนที่ยังไม่เคยอ่านให้ครูกั๊กฟังบ้างเลยเนี่ยอ่านให้ฟังบ้างเพราะครั้งที่แล้วมีหลายคนอ่านให้ฟังแล้วก็มีหลายคนที่ยังไม่อ่านให้ฟังเลย นะเปเปอร์ตั้งใจทำค่ะเปเปอร์
อ๋อแต่ว่าคุณครู แล้วคุณครูจะเรียกคนเก่าๆไหมคะ
จะเรียกคนเก่าด้วยที่อ่านแล้วก็เรียกคนใหม่ที่ไม่เคยอ่านด้วยเปเปอร์เปิดกล้องค่ะแล้วตั้งใจเรียนค่ะ
ครูกาเรียกหนูด้วย
ใช่เดี๋ยวจะเรียกนะ ครั้งที่แล้วมีเลยนะหลายคนครูก้ามองอยู่ไม่เขียนให้เสร็จนะคะ มีหลายคนตั้งใจก็ยังมีหลายคนไม่ตั้งใจอยู่เหมือนเดิมนะ
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
คุณครูคะแจ่มใสคืออะไรคะแจ่มใสอะ
ได้ลูก แจ่มใสคืออาการแบบเหมือนเบิกบานสดชื่นแบบเนี้ยลูกรู้จักอาการเบิกบานไหมเหมือนแบบทำอะไรแล้วมันรู้สึกมีความสุขอะประมาณอย่างเงี้ย
เพิ่งจะมาสอน
ให้เห็น
คุณครู
ซิดนีย์ยังไม่ฟัง
พอชครับตั้งใจทำครับ
ครูครับปลูกคำว่าปลูกมีไม้เอกไหมครับ
ไม่มีครับปลอลอลิงครับปลออูกอปลูกควบกล้ำครับปอปลาลอลิงควบกล้ำกันครับ
อ๋อครับ
คุณครูก้าค่ะ
ค่ะลูก
หน้าไหนเหรอคะ
34ค่ะลูกเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้า34ลูก
โอเคค่ะ
ค่ะ นะคะดอกบานชื่น หน้าตาดอกบานชื่น้
โอ สวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
อยากเห็นจัง
ผม
นี่ไง
เห็น
ของจริงยังไม่ยังเดี๋ยวเปิดเทอมถ้าหาได้
ว่าครับ
ถ้าเปิด onsite เดี๋ยวจะถ้าหาได้จะเอาไปให้ดูของจริงแต่ตอนนี้อยู่
รอบนี้ผมเห็นดอกไม้แล้วผมอยากจะวาดรูปตามนะ
นะครับ
มีคำว่าอะไรมั่งครับ
ไปแล้วลูก หน้า34ลูกอันนี้ใครถามปันปันเหรอครับ ใครถามนะลูกว่ามีคำว่าอะไร
ครับ ปันปัน
ปันปันไม่ได้เอาเล่มนี้มาใช่ไหมครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดหน้าที่ทำให้แป๊บหนึ่งนะ